และยิ่งคุณทำมันบ่อยเท่าไหร่นะครับ เรียกว่าระยะเวลาแห่งการที่จะเกิดข้อ 1 กับข้อ 2 ยิ่งสั้นลงนะฮะ จากสัปดาห์เป็นวัน จากวันเป็นชั่วโมง และก็จากชั่วโมงเหลือไม่กี่นาทีนะครับ และคุณลองคิดดูว่า ถ้าคุณล้มและคุณลุกได้เร็วในหลักนาทีเนี่ย มันจะไม่ถึงเป้าหมายได้ยังไงจริงไหมครับ สู้ๆฮะ ถ้าคุณเสียใจหรือผิดหวังนะครับ ผมอยากให้คุณลองทำ3สิ่งนี้ อย่างแรกนะฮะ ก็เสียใจได้เลยฮะ <laughs> อยากเสียใจแค่ไหนก็เสียใจนะฮะ ส่วนข้อ2ร้องไห้ฮะ ร้องไห้ได้เลย อ่ะ แล้วข้อ3นะ <laughs> ไม่ใช่ร้องไห้แล้วฮะ ข้อ3คือ ผมอยากให้คุณจินตนาการว่า ถ้าเป็นไปดังหวังหรือเป้าหมายที่คุณคาดเป็นไปดังใจนะฮะ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ แล้วก็คุณก็จะมีความสุขแค่ไหนกัน อย่างเงี้ยนะฮะ คุณลองจินตนาการดู จากนั้นนะครับ ก็ให้คุณมาจดนะฮะ สิ่งแรกที่คุณจะทำเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนั้นอีกครั้งหนึ่ง เอาแบบง่ายๆเลย ซึ่งผมใช้บ่อยก็คือถาม AI อย่างเช่น ถ้าคุณมีปัญหาอะไรอยู่ก็ถาม AI ว่าปัญหาเนี้ยแก้ยังไงดีแบบง่ายๆ แบบเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย หรือโทรหาใครสักคน หรืออีเมลหาใครสักคน หรือโทรไปหาบริษัทนั้นอีกครั้งอะไรแบบเนี้ย สามารถจดได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วคุณก็บอกกับตัวเองนะครับว่า พรุ่งนี้ฉันจะทำสิ่งนี้เป็นอย่างแรก ไอ้ข้อเดียวนี้แหละที่คุณจด แล้ววันเนี้ยคุณก็กลับมาเสียใจหรืออยากพักผ่อนหรืออยากทำอะไรคุณก็ทำให้เต็มที่ไปเลยนะฮะ แต่ถ้าคุณแบบมีความเข้มแข็งมากกว่าผมนะ ข้อ1ข้อ2ไม่ต้องก็แล้ว คุณข้ามมาทำข้อ3เลยนะฮะ <coughs> และถ้าวันพรุ่งนี้เกิดเสียใจอีก ผิดพลาดอีก คุณก็วนทำ1 2 3ไปเหมือนเดิม